ต่อไปนะคะ เราจะพามาดูการกลับบ้านกันค่ะ ตามทางกลับบ้านนะคะ จะเป็นป่าเป็นธรรมชาติค่ะ มีทุ่งนาอยู่ข้างทาง เกือบตลอดทางเลยนะคะ ข้างๆก็จะมีดอกไม้ ต้นไม้ ดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ๆ มีหลายดอกเลยนะคะ มีดอกหลากหลายชนิดค่ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ละดอกสวยงามมากเลยค่ะ เด็กหญิงลักกี้กับคุณแม่นะคะ เวลาเห็นดอกไม้ก็จะจอดรถแวะถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูทุกครั้งเลยค่ะ แต่ละครั้งนะคะก็จะต้องมี คลิปทุ่งนาและจะต้องมีคลิปดอกไม้ทุกครั้งค่ะ เพราะว่า เวลาทางกลับนะคะ ก็จะมีแต่ ดอกไม้ค่ะ สำหรับวันนี้นำดอกไม้มาให้ชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ